วันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าถ้าเราจะมาวิเคราะห์ถึง concept car ของโตโยต้าเนี่ย ต้องบอกว่าโตโยต้าไม่ตกยุคแน่นอนครับ อันนี้นะครับเป็น concept car รถไฟฟ้า 100% ที่สามารถบรรทุกของได้จริงครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า มันใช้แพลตฟอร์มที่ต้องบอกว่าสวยงามมากครับ แล้วก็พละกำลังมอเตอร์รับประกันได้เลยว่าโตโยต้าไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนครับ เป็นแบบ BEV เลยนะครับผมก็คือใช้ไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ความคุ้มค่าไม่ต้องสืบครับผม บอกได้เลยนะครับว่าชุดแบตชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นตามที่ผมคิดนะครับ มันต้องคือชุดแบตตัวเทพนะครับ กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ใน BZ4X หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่า มันจะใช่ชุดเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกว่าพัฒนา มาแล้วนะครับสำหรับ BZ4X เนี่ยนานมากครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เอามาจับคู่กับ รีโว่เมื่อไหร่สุดยอดครับบอกได้เลย ก็ยังเป็น concept car นะครับ ขายจริงปีหน้า เท่ากับว่าตอนนี้นะครับโตโยต้าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็ 1 เลยครับ รถไฟฟ้านะครับ 2 รถน้ำมันครับ 3 รถไฮบริดนะครับ 4 รถพลังงานไฮโดรเจนครับ บอกได้เลยนะครับ ติดตามดีๆนะครับ กับสำหรับสาวกโตโยต้าทุกท่านนะครับ รถคันนี้ขายจริงปี 66 ครับผมสุดยอดครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เบื้องต้นก็เราเอามาให้ชมเบื้องต้นนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ภาพจาก Autolife Thailand นะครับผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ